คืนทุนเมื่อไหร่นะครับ ในเมื่อเราลงทุนใช้อัดแก๊สเอทิลีนเนี่ย กี่วันกี่เดือนจะคืนทุน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เป็นคำถามยอดฮิตมากเลยนะครับ ว่ามันจะคืนทุนเมื่อไหร่นะครับสำหรับการใช้ชุดอุปกรณ์อัดแก๊สเอทิลีนแล้วก็ร่วมกับการเจาะนะครับอ่าก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นช่วงอ่าฤดูฝนนะครับฤดูฝนเนี่ยนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกนะครับ ตลอดส่วนใหญ่นะครับ ช่วงอ่ากลางพรรษา ด้วยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับผมเพราะว่าถ้าฝนตกมานะครับ ถ้าเกิดว่าเรากรีดทั่วไปเราจะกรีดหน้าค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ไม่ว่าจะยาวจะสั้นนะครับ คือมันจะมีรินน้ำครับผมรินน้ำแล้วก็ฝนตกแป๊บเดียวก็เต็ม ก็จะทำให้เราไม่ได้ผลผลิตถูกไหมครับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราใช้ ใช้วิธีการเจาะนะครับ คือแผลจะเล็กนิดเดียว แล้วก็ไม่มีไม่มีทางน้ำนะครับ เหมือนแบบแบบนี้นะครับ เหมือนแบบที่เรากรีดหน้ายาวแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเราเจาะนะครับ ถ้าสมมติว่าฝนตกฝนตกปล่อยๆ นะครับ ฝนตกปล่อยๆเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ไม่เต็มจอกนะครับ ก็คือน้ำต่อให้น้ำไหลออกมาไหลลงมา แต่ว่ามันไม่ได้ไหลเข้าจอกโดยตรงนะครับ เราก็ยังจะพอได้อยู่นะครับ เรายังจะพอได้อยู่เนาะ หรือบางคนนะครับ บางคนก็มีพี่บางท่านก็ใช้วิธีการทำหลังคาเอาหมวกมาสวมตรงนี้ แล้วก็ใช้ใช้ตรงนี้ จิ้มไปในในนี้เลยมีพลาสติกคลุมคลุมหน้าตรงนี้ได้นะครับ ก็ฝนก็ไม่เข้าละนะครับ หรือบางคนใช้แบบขวดนะครับ ก็เจาะเข้าไปในในขวดเลยนะครับ เจาะเข้าไปในขวดเลย ก็อย่างน้อยก็ได้น้ำยางนะครับ ได้น้ำยางได้ขายนะครับ คือในช่วงที่ฝนตกนะครับ ฝนหยุดหยุดตอนไหนที่เราไปทำได้เราก็ไปทำนะครับ อย่างน้อยทั้งเดือนเนี่ยเราก็ยังมีของขายใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าฝนตกต่อเนื่อง ตกตกหยุดหยุดยังไงหน้ายางเปียกเนี่ยเรากรีดไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับ ถ้าหน้ายางมันยังเปียกอยู่ แต่ถ้าหน้ายางเปียกอยู่ในกรณีที่เราใช้วิธีการเจาะเนี่ย เราก็สามารถไปเจาะได้เลย ขอแค่ฝนไม่ไม่โปรยเม็ดลงมา เราก็ไปทำงานได้ถูกไหมครับนะครับ ต่อให้ฝนโปรยมาเล็กน้อย เรายังสามารถที่จะไปสวมชุดกันฝนแล้วก็ไปทำงานได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่ามันจะคืนทุนยังไงนะครับ อ่ะมาดูตรงนี้นะครับ จะคุ้มทุนตอนไหนนะครับ สมมติกรณีที่ทั้งเดือนเนี่ยฝนตกตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดแล้วกัน ในหนึ่งเดือนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้กรีดเลยก็ได้ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าช่วงที่ฝนมาจริงๆอ่ะในภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยถ้าฝนมาจริงๆ เป็นช่วงฤดูที่พายุเข้าอะไรเงี้ยบางทีทั้งเดือนเนี่ยก็แทบจะไม่ได้กรีดเลยก็มีนะครับ หรือว่าทั้งเดือนเนี่ยหายไป หลายมีดมากนะครับผมอ่าเราดูนะครับ สมมติว่าฝนตกทั้งเดือนนะครับ ถ้าเราไม่ได้กรีดเลยเนี่ยรายได้เราเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ รายได้เราเนี่ยเท่ากับศูนย์นะนะครับพี่ๆลองนึกดู แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้วิธีเจาะสมมติทั้งเดือนเนี่ยเราได้สิบเข็มใช่ไหม อย่างน้อยเนี่ยเราก็ยังมีเงินนะครับ ยังมีเงินนะครับ เราได้ เงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเราอยู่นะครับอ่ะ สิบไร่เนี่ยสมมติผมผมอันนี้เป็นตัวเลขสมมตินะไม่ได้เป๊ะๆทุกอย่างตัวเลขเนี้ยเขียนขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเนี่ยลองพิจารณาดูนะครับ อ่าสิบไร่อ่าสมมติว่ามีเจ็ดร้อยต้นนะครับสมมติว่าปกติเนี่ยถ้าในยามปกติเราจะได้ประมาณหนึ่งตันอันนี้ตัวเลขสมมตินะมันจะน้อยกว่านี้ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าสมมติว่าเดือนนึงเนี่ยมันได้หนึ่งตันนะครับสมมติเอาเอาทั้งเดือนนะเจ็ดร้อยต้นสมมติเนาะ อ่ะยางพักคืนเอาเป็นยางพักคืนแล้วกันนะครับอันนี้สมมติเป็นตัวเลขสมมติทีนี้ถ้าเราใช้อุปกรณ์เนี่ยเราจะใช้ต้นทุนเท่าไหร่ถ้าเราใช้อุปกรณ์นะครับเราจะใช้ต้นทุนประมาณเจ็ดร้อยคูณยี่สิบห้าเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมเอทิลีนหนึ่งลัง สองพัน กว่านะครับหลอดสองร้อยห้าสิบอ่ะสมมติตีตัวเลขกลมๆเลยก็คือ สองหมื่น ถูกไหมอันนี้อันนี้คือต้นทุนนะต้นทุน ต้นทุนที่เราลงทุนไปถูกไหมครับทีนี้ พอสมมติว่าทั้งเดือนเนี่ย อ่าเราทำ อ่าเราเจาะ เราจะได้สมมติว่าเราได้หนึ่งตันสมมติเราได้หนึ่งตันแล้วกันแต่ถ้าเรากรีดปกติทั่วไปนะครับเรากรีดบ้างไม่กรีดบ้างเราอาจจะเหลือเหลือยังไง <coughs> เราอาจจะเหลือแค่ ร้อยสองร้อยกิโลก็ได้ในเดือนที่ฝนตกติดต่อกันหนักๆเห็นไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าเราเราทำได้ทั้งเดือนเนี่ยอ่ะเราได้ตัวเลขผมเอาตัวเลขเดิมนี้แล้วกันหนึ่งตันนะครับตัวเลขเดิมหนึ่งตันเราได้ได้ได้มาหนึ่งตันเนี่ยแสดงว่าก้อนถ้วยหนึ่งตันเป็นเงินเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่า ราคายางก้อนถ้วยตกอยู่ที่ยี่สิบบาทเราก็ได้ละสองหมื่นได้ทุนคืนแล้วเห็นไหมครับได้ทุนคืนละในหนึ่งเดือนนะครับแต่ถ้าเป็น กิโลละสามสิบบาทนะครับ เราก็ได้สามหมื่นเห็นไหมครับเราได้ต้นทุนบวกกำไรเราได้กำไรแล้วเห็นไหมครับเราได้กำไรแล้ว นะครับก็ลองพี่พี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราคืนทุนหรือไม่เมื่อไหร่อย่างไรนะครับเพราะว่าเราต้องคิดกลับกันว่า หลายคนจะถามว่ามันจะเพิ่มขึ้นสองเท่าสามเท่าจริงไหมใช่ไหมครับสองเท่าสามเท่าจริงไหมอันเนี้ยผมก็ยังไม่ได้คิดนะครับอันนี้ผมคิดเพียงแค่ว่าเอาขอแค่คืนทุนก่อนแล้วกันนะครับคืนทุนจริงๆอาจจะไม่ใช่หนึ่งเดือนนะครับอาจจะไม่ใช่หนึ่งเดือนถ้าฝนตกติดต่อกันจริงๆเนี่ย ภายในจริงๆก็ภายในครึ่งเดือนก็อาจจะคืนทุนแล้วสำหรับในส่วนของค่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับอ่าส่วน เพิ่มขึ้นไหมเนี่ยอันเนี้ยขึ้นอยู่กับคุณภาพของต้นยางการดูแลรักษาต่างๆนะครับคลิปนี้เนี่ยผมอยากให้พี่ๆเก็บไปพิจารณานะครับผมไม่ได้บอกว่าการทำตัวเลขขึ้นมาแบบนี้มันจะต้องจริงตามนี้เป๊ะๆนะครับก็คือเป็นการเปรียบเทียบให้พี่ๆได้เข้าใจว่าการใช้เอทิลีนมีประโยชน์อย่างไรนะครับช่วยให้การดูแลในเรื่องของบริหารจัดการเรื่องฝนเนี่ยได้ดีนะครับบางท่านอาจจะทำหลังคาให้ใช่ไหมครับทำหลังคาให้โอเคถ้าใครที่ทำได้จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับทำหลังคาให้นะครับแต่ว่าต้นทุนก็อาจจะเยอะหน่อยถูกไหมครับก็ดีก็ทำได้ก็คุ้มอยู่นะผมว่าถ้าฝนตกตลอดนะครับแต่ว่าในกรณีที่ถ้าเราใช้แบบเอทิลีนนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำมิดชิดขนาดนี้ก็ได้ หาอะไรก็ได้นะครับถ้าสมมติว่าเราจะทำหลังคาหาอะไรก็ได้ นะครับมาบังข้างบนก็ได้ละก็คือแค่ไม่ให้ฝนมันตกลงในในถ้วยโดยตรงแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำเนี่ยมันไม่ได้ไหลเป็นทางแบบนี้แบบรอยกรีดแบบนี้นะครับถ้าถ้าเป็นรอยกรีดแบบนี้เนี่ยยังไงก็ไหลโจ๊กเข้ามานะครับแป๊บเดียวก็เต็มนะครับวิ่งฉุกละหุกเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับอันนี้เป็นข้อมูลเปรียบเทียบให้พี่ๆในการตัดสินใจนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราใช้ อุปกรณ์อัดแก๊สเอทิลีนเนี่ยมันจะดีไหมนะครับ ฝากพี่ๆพิจารณาครับผมนิกรสวัสดีครับ